กิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นเจ้า แลงนี่ฝนตกขนาดเลย ปี้ก็เลยย่างหมูนะเจ้า แล้วก็ไปขอซื้อข้าวเหนียวลุงไก่ย่างเจ้า นี่มีอยู่ ลุงไก่ย่างว่า ข้าวเหนียวอุ่นๆ บ่มีแล้วเน่อ <laughs> มีแต่ข้าวเย็นนี่ว่ะ เอาหมดนะเจ้าลุงนี่นะ มากิ๋นตวยกั๋นมาเจ้า ย่างหมูเจ้า เนาะ ลำ ปี้ต๋ำเม็ดผักป้อมนะเจ้า ใส่นะเจ้า ผักป้อมผักชีนะเจ้า ใส่นะ หอมหอมอ่ะ มันจะกิ๋นข้าว ฝนก็ตก พายุเข้าเจ้า ภาคเหนือ เจ้าโจคดีขนาดเลย เจียงฮายอะ ได้แค่แบบป๋ายๆ เปิ้นอะ แต่จะไปหนักตี้เจียงใหม่นะเจ้า ลำปาง แล้วก็แพร่น่านมันก็ ก็ขอส่งก๋ำลังใจ๋หื้อนะเจ้า โอ้ รอบก่อน กาวิภาเข้า ตึงว่าสุดยอดแล้วเจ้า เนาะ พายุเจ้า เจาะอยู่นี่นะ แต่เมืองเฮาก็เก็บของขึ้นตี้สูงหมดเลยเจ้า เตรียมมือฮับกับพายุเจ้า แต่ก็ยังว่านะเจ้า เปิ้นก็จะเปลี่ยนก๋ายเป๋นดีเปรสชันไปนะเจ้า ต๋อนนี้นะ ก็คือฝนตกแบบเนี้ยเจ้า แต่จะตกเมิน ตกตึงวันตึงคืนเนี่ยกะ หลายวัน <laughs> อากาศเย็นเจ้า บ่าวันก่อนนี่ฮ้อนเจ้า สุดยอดเลย ก๋านเปลี่ยนแปลงแบบเนี้ย ต้องดูแลฮักษาสุขภาพตั๋วเองหื้อดีๆ นะเจ้า อันเนี้ยสบายๆ ได้นะเจ้า แล้วก็หาหยังลำๆ กิ๋นกั๋นนะเจ้า เนาะ จิ๊นเนาะ เนาะ จิ๊นหมู ปี้หมัก ใส่เม็ดผักป้อมผักชีนะ ย่างหอมหอม เตะกิ๋นข้างบ้านเจ็บขนาดอะ มันก็ข้าวเหนียวลำ ปี้บ่ได้แป๋งน้ำจิ้มมาเจ้า เพราะว่าปี้มีความรู้สึกว่าเปิ้นอร่อยแล้ว เนาะ บ่เหนียวเลย ลำขนาด กิ๋นกับข้าวเหนียวอุ่นฮ้อนๆ หรือว่าใผจะคุ้ยกับน้ำพริกตาแดง จิ้มแจ่วพริกซีฟู้ด หรือว่าน้ำจิ้มสามรสอะหยังก็แซ่บหมดเลยเจ้า น้ำพริกป๋าห้าก็ยังหมดเลยเจ้า แจ่วบอง เข้าหมดเลยเจ้า <laughs> ปี้บ่ได้ย่างเจ้า เพราะว่าปี้หมัก ปี้หมักแล้วปี้กึ๊ดว่ามันเข้ากั๋นแล้ว มันอร่อยแล้วเจ้า ปี้ก็เลยบ่ได้ใส่น้ำจิ้มนะเจ้า แต่ถ้ามีก็จะเหมาะอยู่ ใจ๋ปี้ก็ใค่กิ๋นแบบแจ่วบองกับแจ่วป๋าห้าปู้นนะเจ้า เหมาะอยู่ นุ่มๆ เนาะ หอมหายบ่ หอมมากนะเจ้า ย่างหมู ใส่เม็ดป้อมผักชีนะ ต๋ำเม็ดพริกไทยใส่เนี่ย เนาะ ลำ แล้วก็ปรุงรสต๋ามตี้เฮาชอบได้เลยเจ้า ก็ย่างไฟอ่อนๆ หอม เจ็ดบ้านแปดบ้านเปิ้นเจ้า <laughs> เนาะ มันเหนียวเลย เอ้า ลำ ข้าวลำขนาด